สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเปิดโลกกับหนึ่งในเทคโนโลยีที่น่าทึ่งที่สุด บนเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่มีชื่อว่าเรือ ยู เอส เอส Gerald R. Ford นี่คือเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์สุดล้ำ ที่ว่ากันว่าทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมา มันไม่ใช่แค่แหล่งพลังงานแต่คือหัวใจหลักที่ทำให้เรือลำนี้พร้อมรบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วมันทำงานยังไงเหรอ ลองนึกภาพโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ย่อส่วนที่ให้พลังงานมหาศาล ถามว่าทำไมต้องใช้พลังงานเยอะขนาดนั้น ก็เพราะเรือบรรทุกเครื่องบินสมัยใหม่ ไม่ได้แค่บรรทุกเครื่องบินอย่างเดียว มันต้องใช้พลังงานมหาศาลเพื่อที่จะปล่อยเครื่องบินขึ้นด้วยระบบแม่เหล็กไฟฟ้า จ่ายไฟให้กับเรดาร์ที่ตรวจจับได้รอบทิศ และในอนาคตยังต้องเผื่อพลังงานไว้ให้กับอาวุธเลเซอร์อีกด้วย อายุการใช้งานของเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ใช้งานได้นานแค่ไหน ช่องรู้เรื่องเรามีคำตอบ แหล่งพลังงานที่มาจากยูเรเนียมที่อยู่ในเครื่องปฏิกรณ์นี่แหละที่ทำให้เรือพร้อมใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเชื้อเพลิงทีเดียว วิ่งได้เป็น สิบ ปี